เอ้ยนี่ พี่น้องเพีย พี่น้องทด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 ไม่รู้อย่างนี้โอ้โห ตำข้าวปุ้นตีนไก่เนาะพี่น้องเอ้ยมากินกันนะเจ็บกันเด้อพี่น้อง ตำแต่เช้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาลูกเต้าก็มา <laughs> ลูกเต้ามาอีกแล้วอืม เอา กล้ากล้ากล้าไม่ต้องเล่นลูกอันนี้เอาไว้นี่แหละลูก มาเด้อผมมาพี่น้องมากินข้าวกับนักเจ็บกันเด้เช่นเคยนะพี่น้อง กันเด้เนาะมาเด้อนี่นี่นี่มีผักกุ้งผักกับผักแอมเนาะพี่น้องตำเผ็ดๆเนาะ มื้อวันหยุดวันอาทิตย์กันนะพี่น้องแซ่บๆเลยเนี่ย ใส่ตีนไก่นี่พี่น้อง มีคนแกะมาให้คือเก่านะพี่น้อง เอามันเผ็ดนะลูกเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ลูกมากวนนี้ได้กินวันนี้พี่น้อง อืม ขี้มูกกันไหลอ่ะ ให้พ่อกินก่อนได้ไหมเป็นเรื่องพี่วาเอารถไปเรื่องพี่วาไป ไปเรื่องพี่วาไป โอเค ลอกลูกไปได้แล้วพี่น้องมามากินข้าวกันพี่น้อง มันเด้อบอลงานผู้สาวงานเนาะมากินข้าวกัน เบียร์ พี่น้องเอ้ยตำเผ็ดๆแซ่บๆเลยเนาะ น้ำปลาร้านัวๆ เด้อผมพี่น้องเพีย ตีนไก่เนาะอยู่คนแก่ไม่แซ่บๆเอ้าน้องตำตีนไก่ลงท้องเอ้า อืม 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 ตำเองแซ่บเองน้อง อืม ลองเอ้ย ลอง หน่อไม้สดๆเนี่ย กับขนมจีนข้าวปุ้นนี่ด้วยเป็นไงพี่น้องเข้ากันไหมเนี่ย เด้อพี่น้อง หน่อไม้กับขนมจีน เข้ากันบอกข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น อืม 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 อืมคุณจองมาเล่นไปเบ็ดด้วยหรอ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจงจัง อืม โอ้ย มากินตีนไก่แซ่บๆกันนะพี่น้อง อืม แซ่บ ตีนไก่กรอบแห้งพี่น้องเลย อืม
วันทำอะไร
แซ่บแหง ตีนไก่หรือเล็บมือหนัง อืม อืม บอกให้ใส่ใจพี่น้อง เอาข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นผัดใน อันนี้เดี๋ยว ข้าวปุ้นผันผักบุ้งเนี่ย อืม อืม แต่เบ็ดเรือหลัง อืมอืม แซ่บคือเก่าพี่น้องเหรอ ตำพอดีกิน
ไอ้ดำสู้ขาวไอ้ดำสู้ขาวไอ้ดำสู้ขาวไอ้ดำ
อืม อืมเผ็ด พี่น้องเอ้ยตีนไก่โคตรแซ่บ สุดๆเลย ทั้งกรอบทั้งหวานเนาะ บัดตัวตีนไก่ใช่ปะ กินมื้อใดแซ่บ ดูข้างหลังก็เสียงดำไงขอโทษกับไผ่พี่กันพี่น้องเอ้ยอืม มื้อนี้เอาแค่นี้พี่น้อง มื้อนี้ถ่ายคลิปยังเบิ่งก็ฝากติดตามเด้อมื้อนี้ฝนคือตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม